สวัสดีครับ ผม Bo Barasta นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้อะไรต่างๆครับ ก็เพราะว่ามันมีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งก็คือเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์เนี่ยมันก็มีการบ้านนะครับ มีการบ้านมีงานแบบว่าเยอะตลอดชั่วโมงครับ ก็เลยคิดว่า ก็ไม่มีคลิป ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็คือเวลาเรียนออนไลน์อะครับ เวลางานมันสะสมสะสมอะครับ มันก็จะแบบว่าทำให้ เฮ้ย อะไรวะ งานเยอะ เราก็ตัดอันนู้นออกไป ตัดอันนี้ออกไป อะไรที่ยังพอหยุดไว้ก่อนก็หยุดไว้นะครับ แต่ตอนนี้เรียนออนไลน์แบบงานก็ยังมีนะ แต่ก็อยากจะมาทำคลิปอะ แต่แค่คลิปจะลงน้อยลงนะครับ แต่ก็ลงนะครับ ลงสักประมาณอาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีอินโทรใหม่นะครับ ซึ่งก็เด็กที่ไหนก็ไม่รู้นะครับทำให้นะครับ หยอกๆ ก็เป็นเพื่อนนะครับทำให้นะครับ ไป เดี๋ยวมาชม เป็นไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปสนุกสนุกก็มีคิดไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็กำลังจะทำในไม่ช้านะครับ แล้วก็ลงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ